บรรยากาศดีจ้าวันนี้ 3 องศา พาลูกชายมาเดินเล่น 13 องศาดีมากเลย ตอนนี้หิมะกำลังละลาย ดูคุณสามี ไม่ยอมใส่กางเกงขายาว เสื้อ ชิลมาก ชิวๆ โอ้ บ้านหลังนี้เสร็จแล้ว เขาเข้าอยู่เรียบร้อยแล้วนี่ หลังยุ เสร็จดีแล้ว ของที่นี่เขาเอาทิ้งแบบว่าไม่เสียดาย ดูดิ เสร็จแล้วบ้านสีอย่างยุชอบ สีเทาๆ คนเทาๆ จักรยานเด็กน้อย ของก็ทิ้ง บ้านน้องยุ นี่ไง บ้านน้องยุ บ้านเด็กหญิงยุวภาเสร็จแล้ว ได้เดินไปเจอผู้บ่าวยุวภา boyfriend ยุวภา This way. Yeah, ยุวภา she like this color.
Looks stupid though. That little deck like that looks stupid though. I don't like that at all.
ทางไปบ้านผู้บ่าวยุวภาเสื้อขาวฝั่งนู้น
Oh, the color's nice, but the deck is stupid. The deck should have been the whole length there. Yeah.
ชัด เดินแค่นี้เหงื่อออกแล้วเนี่ย ร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว ดู หิมะละลาย เป็นน้ำหมดละ กว้าง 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 อีกแล้วลูกชาย ป๊าป๊าคีบเลย No, don't. <laughs> ยุวภา มาถึงบ้านผู้บ่าวยุวภาแล้ว <laughs> สำรวจอยู่นั่นแหละเพิ่น Hey, I think he have to poop again.
Just his bowels are bothering him.
The water.
Glands.
สรุปคือท้องเสีย ผู้ชายท้องเสีย Nothing. ท้องฟ้าสวยจังเลย น้องยุที่ตรงนี้มีบ้านแล้ว แต่ก่อนเป็นป่า นี่มีบ้านแล้ว Oh yeah. สองหลังเลยนะยุ หลังใหญ่ซะด้วย
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ รอติดตามคลิปหน้านะจ๊ะ